มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลข2ตัวตัวแรกนะคะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เลข2ตัวนะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ หวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ตัวต่อไปกันต่อค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยใกล้หมดแล้วนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขเด็ดหวยตัวเต็งเก็งเลข2ตัวงวดนี้นะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ